เหลียงเลือกที่จะเดินตรงไปหาปาริชก่อนแทนการกลับห้องตัวเอง รอยยิ้มสวยยังคงประดับอยู่บนใบหน้าของหญิงสาวร่างสูง ที่จริงเหลียงรู้สึกตื่นเต้นไม่หยอก อยากรู้ว่าปาริชจะแสดงท่าทียังไงตอนเห็นหน้าเธอ เพราะอีกคนเอาแต่บ่นคิดถึงอยากเจอหน้ากันเสียขนาดนั้น เหลียงเคาะประตูห้องสองสามครั้ง รอไม่นานคนด้านในก็เปิดออกมา จ๊ะเอ๋ เหลียงกลับมาแล้ว รอยยิ้มกว้างและน้ำเสียงสดใสเอ่ยทักทายอีกคนออกไปทันที แต่ก็ต้องชะงักไปเมื่อเห็นร่องรอยบอบช้ำจางๆรอบดวงตาของปาริช กลับมาแล้วเหรอ ปาริชกำลังจะลงไปข้างล่างพอดีเลย ปาริชเอ่ยทักทายหญิงสาวร่างสูงด้วยรอยยิ้มจางๆ ก่อนที่สายตาจะเหลือบไปเห็นของในมือที่อีกคนถืออยู่ ส่งผลให้สายตาของเธอวูบไหวเล็กน้อย ที่ถ้าไม่สังเกตดีๆคงมองไม่เห็น ก่อนจะกลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว ปาริชเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมตาแดงๆ เหลียงถามออกไปด้วยความเป็นห่วง พอดีเมื่อกี้ปาริชดูคลิปเศร้ามาน่ะ อินไปหน่อยก็เลยร้องไห้ เธออธิบายอีกคนออกไปพลางหัวเราะน้อยๆเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ก่อนจะเอ่ยชวนหญิงสาวให้ลงไปข้างล่างด้วยกัน งั้นเหลียงขอเข้าไปเก็บของในห้องแป๊บหนึ่งนะ หรือปาริชอยากเข้าไปในห้องด้วยกันไหม หญิงสาวร่างสูงเอ่ยชวนอีกคนด้วยแววตาเป็นประกาย เอาไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวปาริชรอตรงนี้แหละ เหลียงที่ได้ยินเช่นนั้นก็เว้นช่วงไปเล็กน้อย ก่อนจะตอบกลับอีกคนไป เอางั้นก็ได้ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ ปาริชไม่ได้ตอบรับ ทำเพียงแค่พยักหน้าเบาๆส่งไปให้เท่านั้น แปลก ปาริชดูแปลกไป นี่คือสิ่งที่เหลียงคิด ตอนนี้พวกเธอทั้งสี่คนกำลังนั่งดื่มกันที่โต๊ะนั่งบริเวณหน้าบ้าน เหลียงมองไปยังปาริชที่ยกแก้วขึ้นดื่มเป็นแก้วที่สองแล้ว ขณะที่สายตาของอีกคนก็จ้องมองไปยังผึ้งที่กำลังเล่นกีตาร์ของเฟลมที่เอามาฝากไว้ที่บ้านของตน โดยที่มีเฟลมร้องเพลงคลอเบาๆประสานกับเสียงดนตรี ที่บอกว่าแปลกก็เพราะว่าท่าทีที่แสดงออกตอนเจอหน้ากัน แม้บนใบหน้าจะมีรอยยิ้มส่งมาให้ แต่สายตากลับไม่ได้ยิ้มตาม แถมน้ำเสียงและท่าทีก็ดูนิ่งเฉย ไม่ได้ดูดีใจที่ได้เจอกันให้สมกับที่ว่าบ่นคิดถึงมาตลอดหลายวันเลยสักนิด ไหนจะตอนที่เธอชวนอีกคนเข้าห้องอีก ถ้าเป็นเมื่อก่อนปาริชไม่ปฏิเสธเธอแน่ เพราะอีกคนมักจะชอบมีส่วนร่วมกับเธอเสมอแม้ว่าจะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม และในตอนนี้แม้จะนั่งอยู่ข้างๆกัน แต่กลับคุยกันแทบนับคำได้ เธอชวนคุยก็ถามคำตอบคำ ไม่ยอมสบตากับเธอตรงๆ ทีกับเพื่อนอีกสองคนยังเห็นว่าคุยด้วยปกติได้เลย หรือเราจะคิดมากเกินไปนะ ปกติเพื่อนที่ไม่ได้เจอหน้ากันหลายวันแล้วกลับมาเจอกัน reaction ก็ไม่เห็นจะมีอะไรมากอยู่แล้ว ดูอย่างเธอกับเฟลมเป็นต้นสิ ถึงจะคิดแบบนั้นแต่เสียงในใจกลับบอกว่ามันไม่ใช่กับปาริส แล้วมันต่างกันยังไงล่ะ นี่เธอกำลังคาดหวังอะไรอยู่นะ เหลียงถามตัวเองกลับไปด้วยความรู้สึกที่เริ่มสับสน นี่เธออยากให้ปาริสสนใจเธอมากกว่านี้อย่างนั้นหรอ ละลายหมดแล้วรีบดื่มเร็วยายเหลียง ปาริสนำโด่งเป็นแก้วที่3แล้วน่ะ เฟลมเอ่ยทวงขึ้นเมื่อเห็นว่าเพื่อนของเธอเอาแต่เหม่อไม่ก็จ้องไปที่ปาริสไม่วางตา ดื่มเยอะไปไหมไอ้ปาริส แก้วนี้พอแล้วนะ แถมยังชงเข้มอีกต่างหาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเรียนไม่ไหวหรอก พึ่งพูดขึ้นบ้างเมื่อเห็นเพื่อนของเธอเอาแต่นั่งดื่มแบบเพียวๆ โดยที่ไม่แตะกับแกล้มเลยสักนิด เห็นตอนแรกยังดูอึกอักไม่อยากดื่มอยู่เลยแท้ๆ ปาริสพยักหน้ารับคำของเพื่อนสาว เพราะตอนนี้เธอก็เริ่มมึนๆแล้วเหมือนกัน ฝ่ายของหญิงสาวร่างสูงเมื่อเห็นว่าอีกคนดูจะดื่มเยอะเกินไปแล้ว จึงเทน้ำเปล่าใส่แก้วก่อนจะยื่นไปให้ ปาริสเห็นแก้วน้ำยื่นมาทางตัวเองก็ยื่นมือออกไปรับ พลางเอ่ยขอบคุณหญิงสาวข้างกายเสียงเบา เธอพยายามอย่างมากที่จะไม่สบตาหรือพูดคุยกับเหลียง เพราะแม้จะตกลงกับตัวเองแล้วว่าให้รอฟังความจริงจากปากของหญิงสาวก่อน แต่พอเอาเข้าจริงๆ ทั้งภาพเหตุการณ์ที่เห็นด้วยตาตัวเอง รวมไปถึงคำบอกเล่าจากเฟลมและคุณแม่ของเหลียง มันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวซ้ำๆ สลัดยังไงก็ไม่หลุดสักที กลัว เธอกลัวคำตอบที่จะได้ยิน กลัวว่ามันจะไม่ใช่อย่างที่เธอคิดไว้ บรรยากาศที่แปลกไประหว่างคนทั้งคู่ พึ่งและเฟลมก็ต่างสัมผัสได้ จึงพยายามหาบทสนทนามาชวนคุย เพื่อไม่ให้บรรยากาศมันเงียบจนเกินไป ซึ่งก็มีตั้งแต่เรื่องสัพเพเหระไปจนถึงเรื่องของอนาคต ซึ่งนั่นก็ช่วยให้บรรยากาศผ่อนคลายขึ้นมากทีเดียว ฝั่งเหลียงเองก็ยังพยายามชวนปาริสคุยอยู่เรื่อยๆ ส่วนอีกคนนั้นก็เริ่มพูดคุยและหันมาสบตากับเธอมากขึ้นแล้ว พูดคุยกันนานนับชั่วโมงจนมาถึงหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของพี่เต็น ปาริสรู้สึกลำบากใจที่จะฟังมันพอสมควรแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเหตุนี้จึงทำให้เธออยากดื่มมันอีกสักแก้วเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเอง จึงหันไปผสมเครื่องดื่มหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน ปาริสผสมแบบนั้นจะเมาเอานะ เหลียงเอ่ยท้วงด้วยความเป็นห่วง แม้เธอจะรู้ว่าปาริสคงหายมึนจากรอบแรกเพราะดื่มน้ำเปล่าที่เธอยื่นไปให้มากพอสมควรแล้วก็ตาม ไม่เป็นไรหรอกแก้วเดียวเอง เดี๋ยวปาริสดื่มน้ำเปล่าตามเยอะๆ เมื่อเห็นว่าอีกคนค้านจะดื่มให้ได้ เหลียงจึงจำใจพยักหน้าปล่อยให้อีกคนดื่มไป แม้มันจะค่อนข้างเข้มข้นมากก็ตาม ไอ้ปาริสถ้าเมามาฉันไม่ดูแลแกนะบอกเลย นู่นไปนอนห้องเหลียงนู่น พึ่งเอ่ยขู่ไปตามประสา ปาริสไม่ได้ตอบอะไร ทำเพียงแค่ยักยิ้มกวนๆส่งไปให้ ก่อนจะยกแก้วขึ้นจิบทีละนิด เวลาผ่านไปอีกสักพักบทสนทนาเรื่องของชายหนุ่มรุ่นพี่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลง เธอไม่คิดว่ามันจะใช้เวลาเนิ่นนานขนาดนี้ เหลียงดูสนุกที่ได้พูดถึงพี่ชายคนสนิท หญิงสาวร่างสูงพูดถึงเหตุการณ์ที่ทั้งคู่ไปเจอมาร่วมกัน และแน่นอนว่าไม่มีเธออยู่ในนั้น กับบางเรื่องเธอก็ไม่เคยรู้มาก่อน ทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก แต่ไม่รู้ทำไมปาริสถึงได้รู้สึกน้อยใจแบบนี้ มันมากขึ้นเรื่อยๆจนเธอรู้สึกปั่นป่วนไปหมด และสิ่งแรกที่ปาริสจะโทษก็คงหนีไม่พ้นของเหลวสีสันสดใสที่เธอกำลังดื่มอยู่ตอนนี้นี่แหละ ต้องเป็นเพราะฤทธิ์ของมันแน่ๆที่ทำให้อารมณ์ของเธออ่อนไหวง่ายปานนี้ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ปาริสรอจังหวะที่เหมาะสมก่อนจะขอตัวออกไปจากบทสนทนานี้ แต่ในจังหวะที่จะลุกขึ้นด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่กินผสมกันเข้าไป ทำให้ร่างกายของเธอซวนเซทรงตัวไม่ค่อยอยู่ เหลียงที่มองอยู่ก่อนแล้วจึงรีบพยุงอีกคนเอาไว้ นานแล้วที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน หัวใจเจ้ากรรมของปาริสจึงเต้นระรัวขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ เหลียงว่าปาริสไม่ไหวแล้วล่ะ ขึ้นไปนอนเลยดีกว่าไหม แต่ว่า ปาริสขึ้นไปนอนดีกว่า หน้าเริ่มแดงแล้วด้วย เดี๋ยวพวกเราก็ว่าจะขึ้นไปแล้วเหมือนกัน เป็นเฟรมที่พูดขึ้น แต่เรายังคุยกันไม่เสร็จเลยนะ เรายังไหว อยู่ต่อได้ แค่ลุกยืนยังไม่ไหวเลย ขึ้นไปนอนเถอะให้เหลียงพาไป มันดึกแล้วด้วย เดี๋ยวพวกฉันเก็บตรงนี้เอง พึ่งพูดเสริมอีกแรง เพราะดูท่าเพื่อนของเธอน่าจะไม่ไหวแล้วจริงๆ ปาริสไม่คิดว่าแค่การขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อออกจากบทสนทนาตรงนี้สักพัก จะทำให้การสังสรรค์ของเพื่อนๆต้องจบลง เหลียงสังเกตเห็นสีหน้าไม่สบายใจของคนที่เธอประคองอยู่ จึงพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกดีขึ้น ไว้วันหลังเราค่อยมาเมากันใหม่ก็ได้ ปาริสไม่ต้องรู้สึกผิดนะ ปาริสเงยหน้าขึ้นมามองคนที่ประคองเธอด้วยน้ำตาคลอเบ้า เธอต้องเมาแล้วแน่ๆถึงได้ขี้แงแบบนี้ แต่เหลียงกลับมองว่าสิ่งที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้มันช่างน่ารัก ใช่ ปาริสน่ารักมาก แก้มแดงๆจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ผสมกับน้ำตาที่คลอเบ้าน้อยๆ รวมไปถึงสายตาที่ดูเว้าวอนนั้นอีก มันดูน่ารักไปหมดเลย เหลียงคิดแบบนั้นจริงๆ แต่ก่อนที่จะได้มองภาพตรงหน้าให้นานกว่านี้ เสียงกระแอมจากเฟรมก็ดังขึ้นซะก่อน แกพาปาริสขึ้นไปนอนเถอะ เดี๋ยวตรงนี้ฉันกับพึ่งจัดการเอง น้ำเสียงและสายตาล้อเลียนจากเฟรมถูกส่งมาให้หญิงสาวร่างสูงอย่างรู้ทัน ฝากด้วยนะ เธอตอบรับด้วยความรู้สึกเห่อร้อน หลังจากที่เริ่มรู้ตัวว่าเมื่อกี้ตัวเองคิดอะไรออกมา ปาริชไปนอนห้องเหลียงไหม เหลียงเอ่ยชวนคนที่ตัวเองพยุงอยู่อีกครั้งอย่างมีความหวัง หลังจากที่ประคองปาริชขึ้นมาถึงชั้นบน ไม่เป็นไรดีกว่า เหลียงเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พักผ่อนให้เต็มที่เถอะ พรุ่งนี้เจอกันนะ ปาริชจำใจต้องปฏิเสธคำชวนของอีกคน ก่อนจะค่อยๆผละตัวถอยออกมา แต่หญิงสาวร่างสูงกลับรั้งตัวเธอไว้ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ปาริชโกรธอะไรเหลียงหรือเปล่า เหลียงรู้สึกว่าวันนี้ปาริชดูแปลกๆไป หญิงสาวจะปฏิเสธว่าไม่มีอะไรก็ได้ แต่ก็ไม่ทำ เพราะมันมีอะไรที่ติดค้างอยู่ในความรู้สึกของเธอจริงๆ มีอะไรจริงๆด้วยสินะ ท่าทีที่ดูเงียบไป อีกทั้งยังไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมาสบตากันตรงๆ เป็นเครื่องยืนยันชั้นดีว่าสิ่งที่หญิงสาวร่างสูงคิดคือเรื่องจริง ปาริชบอกเหลียงได้ไหม เหลียงไม่รู้จริงๆว่าตัวเองทำอะไรให้ปาริชไม่พอใจ มือทั้งสองข้างที่จับไหล่ของปาริชค่อยๆเลื่อนลงมากุมที่ข้อมือของอีกคนอย่างนุ่มนวล สายตาของเหลียงจ้องมองปาริชอย่างเว้าวอน แต่อีกคนคงไม่มีทางได้เห็นเพราะเอาแต่ก้มหน้างุดอยู่ท่าเดียว ปาริช รออยู่เนิ่นนานอีกคนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะบอกเธอ จนเหลียงต้องเรียกชื่อของอีกคนซ้ำ ฝ่ายของปาริชนั้นไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากพูดคุยกับอีกคนให้เข้าใจ เพียงแค่เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง และด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ตอนนี้ เธอกลัวว่าจะพลั้งเผลอพูดอะไรที่ไม่สมควรออกมา ส่วนคนที่ขึ้นชื่อว่าใจเย็นมากๆอย่างเหลียง ตอนนี้นั้นก็เริ่มจะอยู่ไม่สุข เธอไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปาริชไม่เคยมีท่าทีแบบนี้กับเธอมาก่อน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังคุยข้อความกันปกติอยู่แท้ๆ ยอมรับว่าตอนนี้เธอใจเสียอยู่ไม่น้อยเลย งั้นเข้าไปที่ห้องเหลียงกันก่อนเถอะ พูดจบก็ออกแรงรั้งข้อมือของอีกคนให้เดินตาม แต่ฝ่ายของปาริชก็ขืนตัวเอาไว้ ปาริชอย่าเพิ่งงอแงได้ไหม เหลียงหันมามองอีกคนก่อนจะดุออกไปด้วยน้ำเสียงที่เข้มขึ้นเล็กน้อย ปาริชเปล่า เป็นครั้งแรกที่โดนเหลียงดุแบบนี้ น้ำตาเจ้ากรรมจึงคลอเบ้าอย่างห้ามไม่ได้ ขี้แยจริงๆไอ้ปาริช ปกติโดนไอ้ผึ้งด่าหนักกว่านี้ตั้งหลายเท่ายังไม่เห็นจะเป็นอะไรแท้ๆ หญิงสาวคิดอย่างขัดใจกับบทบาทเจ้าน้ำตาของตัวเอง ฝ่ายของเหลียงนั้นไม่ได้พูดอะไรต่อ เธอทำเพียงแค่พ่นลมหายใจออกจากปากช้าๆ เพื่อระบายความหนักอึ้งในใจ ก่อนจะอาศัยจังหวะที่ปาริชเผลอดึงอีกคนเข้าไปในห้องด้วยแรงที่มากกว่าปกติ ส่งผลให้คนที่ถูกดึงอุทานออกมาอย่างตกใจกับการกระทำของอีกฝ่าย เป็นเธอไม่ใช่หรอที่ควรจะเป็นฝ่ายโมโหน่ะ ปาริชคิดอย่างน้อยใจขณะที่ร่างกายก็เซถลาไปตามแรงดึงของหญิงสาวร่างสูง สุดท้ายก็เข้ามาถึงในห้องของอีกคนจนได้ นั่งก่อนนะ มึนหัวใช่ไหม เดี๋ยวเหลียงไปเอาน้ำกับผ้าเย็นมาให้ จะได้ส่างเร็วขึ้น ไม่ทันได้ปฏิเสธ อีกคนก็ออกไปอย่างรวดเร็ว ปาริชกระพริบตาทีๆ พลางส่ายหัวไปมาเพื่อเรียกสติ เธอมึนหัวจริงๆนั่นแหละ ไม่น่าดื่มเยอะเลยให้ตาย อยากจะทิ้งตัวนอนราบกับเตียงลงไปให้รู้แล้วรู้รอด แต่ก็ติดที่เกรงใจเจ้าของห้อง จึงทำได้แค่นั่งสำรวจห้องของเหลียงไปพลางๆ จนสายตาไปสะดุดเข้ากับมุมภาพถ่ายที่ติดอยู่กับผนังเยื้องๆเตียงนอน ตรงนั้นมีรูปภาพนับหลายสิบใบ ไม่ว่าจะเป็นรูปของเหลียงเอง รูปคุณลุงคุณป้า รูปสถานที่ท่องเที่ยว รูปเพื่อนๆและสัตว์เลี้ยง รวมไปถึงรูปของเธอกับเหลียงที่ถ่ายคู่กันด้วย น่าจะเป็นช่วงตอนเรียนมหาวิทยาลัยปีสอง ปาริชยิ้มออกมาน้อยๆให้กับภาพนั้น ความรู้สึกอิ่มเอมใจพวยพุ่งออกมาอย่างช้าๆ แต่ก็หายไปอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นว่ารูปข้างๆกันนั้น คือรูปของเจ้าของห้องกับชายหนุ่มรุ่นพี่ที่ถ่ายคู่กัน พี่เขาเพิ่งจะกลับมาแท้ๆ แต่กลับมีภาพถ่ายมาติดไว้ซะแล้ว ช่างเป็นคนที่สำคัญจริงๆ ปาริชรู้ตัวว่าตัวเองตอนนี้นั้นดูเป็นคนใจแคบและไม่มีเหตุผลเอาซะเลย แต่มันก็ยากเหลือเกินที่จะควบคุมอารมณ์เหล่านี้ไว้ สายตาจ้องมองรูปถ่ายชายหญิงค้างไว้เพียงชั่วครู่ ประตูห้องก็ถูกเปิดออกโดยเจ้าของ เหลียงเดินเข้ามาพร้อมกับน้ำและผ้าเย็นหนึ่งผืน ก่อนจะวางไว้ที่โต๊ะหัวเตียง แล้วเดินลงมานั่งข้างๆปาริช กินน้ำแล้วเช็ดหน้าก่อนนะ จะได้สดชื่นขึ้น เมื่อเห็นว่าอีกคนยังนั่งนิ่ง เหลียงจึงถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะยื่นคำขาดเสียงเข้ม หรือจะให้เหลียงป้อน ไม่ต้องไม่ต้อง ปาริชทำเองได้ ว่าจบก็รีบเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำมาดื่มไปอึกใหญ่ แล้วตามด้วยผ้าเย็นมาเช็ดจนคอเสื้อเปียกไปหมด ซึ่งทุกการเคลื่อนไหวนั้นอยู่ภายในสายตาใต้กรอบแว่นทรงสี่เหลี่ยมของหญิงสาวร่างสูงทั้งหมด ดีมาก ทีนี้จะบอกเหลียงได้หรือยังว่าปาริชไม่พอใจอะไรเหลียง ในช่วงที่เหลียงออกนอกห้องไปเมื่อกี้ เธอได้ทบทวนตัวเองมาบ้างแล้วว่าสิ่งที่ควรจะพูดกับอีกคนจริงๆคืออะไร ปาริชไม่สนแล้วว่าระหว่างเหลียงกับพี่ชายคนนั้นมันคืออะไร ปาริชสนแค่ว่าเหลียงมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับหญิงสาวคืออะไรต่างหาก ปาริชรวบรวมความกล้าด้วยการสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเงยหน้าขึ้นไปสบตากับคนที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยความแน่วแน่ ระหว่างเรามันคืออะไรหรอเหลียง หญิงสาวร่างสูงชะงักไปทันทีที่ได้ยินคำถาม เหลียงไม่มั่นใจว่าอีกคนหมายถึงอะไร จึงถามย้ำออกไปอีกรอบ ปาริชหมายถึงยังไงหรอ เมื่อเห็นสีหน้าอีกคนที่ดูเหมือนไม่เข้าใจจริงๆ ปาริชจึงถามใหม่อีกครั้ง สำหรับเหลียงแล้ว ปาริชอยู่ในสถานะไหน หมายถึงเหลียงคิดยังไงกับปาริช